เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคย Pandaman นั่นเองนะครับที่มาอยู่ในหน้านี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับการต่อสู้ระหว่างผมกับคุณพี่ RyuZaki นั่นเองนะครับซึ่งคุณพี่ RyuZaki เนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับที่โคตรเก่งเลยนะสำหรับเกม One Punch Man นะครับบอกเลยนะการต่อสู้นี้เนี่ยโคตรตึงนะครับผมเนี่ยกดถูกใจไว้แล้วนะจะพาเพื่อนไปรับชมกันนะว่ามันจะตึงขนาดไหนและใครจะเป็นฝ่ายแพ้หรือว่าฝ่ายชนะนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เล่นเกม One Punch Man เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะรู้จักนะครับสำหรับคุณพี่ RyuZaki ถ้าใครยังไม่ได้ไปกดติดตามเนี่ยฝากไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยถึงการเลือกตัวนะครับในช่วงคะแนนนี้เนี่ยยังไม่มีการแบนตัวนะครับสามารถเลือกตัวได้เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวมาดู line up มันก่อนนะฝั่งคุณพี่ RyuZaki เนี่ยมีปู่บอมโบรอสอัศวินจักรกล ด้วงอาชูราคาบุโตะร่างที่2เกรวินแล้วก็เฮลไฟเฟมนะครับฝั่งผมเนี่ยมีปู่บอมเกรวินโซนิกโบลอสแล้วก็เจ้าด้วงแล้วก็เจ้าจักรพรรดิเด็ก SNR บวกนั่นเองนะครับบอกเลยว่าฝั่งผมมีโซนิกในการ buff ความเร็วนะฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีนะจะเล่นเป็นทางด้านของสายแท้งนะครับเป็นทีมสายถึกนั่นเองนะส่วน line up การยืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ผมอยู่ฝั่งสีน้ำเงินแล้วจังหวะนี้โซนิกผมได้ทำการเปิดก่อนนะครับแล้วฝั่งคุณพี่ RyuZaki เนี่ยเฮลไฟเฟรม5ดาวนะครับทำให้ฝั่งนู้นโล่ส้มทั้งทีมมาจังหวะนี้โซนิกฝัง4เงาไป1ทีชิบะทำการไล่โจมตี1ทีแล้วเกรวินฝั่งผมเข้าไป stun ดอกนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชุดเรสไม่ทำงานนะทำให้ไม่สามารถ stun เกรวินฝั่งเขาได้นั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้อาชูราคาบุโตะเข้าไปหมัดฮุกอาชูรามาฮะดอกนี้แล้วชิบะทำการไล่เคาะหนึ่งทีเอาเลยครับและเกรวินฝั่งเขาเนี่ยเลือก stun มาที่ใครเอ่ยครับจังหวะนี้เลือกโอ้โหติด3ตัวหน้าแล้วจังหวะนี้ทำการไล่ ulti ไปสำหรับด้วง เอาเลยฮะแล้วด้วงฝั่งเขาสวนกลับมาเหมือนกันครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้เกรวินทำการไล่โจมตีแล้วเข้าไปไล่ ulti แล้วฝั่งผมขู่ในดวลเรียลไทม์เนี่ยภาพมันจะค่อนข้างไวนิดนึงนะผมได้ภาพไม่ค่อยทันนะท่านผู้ชมเอาแล้วจังหวะนี้โบรอสฝั่งเขายิงมาดอกนี้ 280,000นะ เอาแล้วลูกน้องฝั่งผมเนี่ยตายไปแล้วนะครับลูกน้องกิกกี้ตัวสีเหลืองเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะ เอาแล้วเริ่มมา turn ที่2สับไปที่เกรวินเหมือนเดิมไม่เข้าเลยนะครับโล่เฮลไฟเฟรมเนี่ยค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะในการรับ damage charge นะครับซึ่งมันสามารถกันด้วงร่างที่2ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ damage charge นี้นะบอกเลยว่าเป็นทีมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับทีมของคุณพี่ RyuZaki ถ้าใครมีตัวเนี่ยสามารถไปลองได้แล้วกันนะครับสำหรับในดวลเรียลไทม์นั่นเองนะ เอาละจังหวะนี้ไล่กันเตะไปเตะมาแล้วเข้าไปทำการไล่ ulti หนึ่งทีก็ยังไม่เข้านะครับสำหรับ damage ยังติดโล่เฮลไฟเฟรมอยู่แล้วเขาสวนกลับมาดอกนี้เข้ามาที่ 90,000 แล้วใกล้ตายแล้วสำหรับจักรพรรดิเด็กของผมแล้วเข้าไปสวนดอกนี้จะเข้าหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ยังไม่เข้านะครับติดโล่เฮลไฟเฟรมหูหนาจัดๆนะ เอาเลยฮะและจังหวะนี้โบรอสโอ้ยังครับดวงมาทำการไล่ ulti หนึ่งทีแล้วเรียบร้อยจักรพรรดิเด็กผมล่วงไปแล้วนะแล้วโบรอสยิงมาดอกนี้ก็ยังยืนได้แล้วเรียบร้อยโบรอสผมไปหวันแล้วนะครับเอาเลยฮะจังหวะนี้4-6แล้วนะครับดวงทำการไล่ ulti หนึ่งทีโอ้โหยัดหน้ามาติดไม่ย่อท้อไปฮะ แล้วจังหวะนี้อัศวินจักรกลปาดมาครับไม่ติดสถานะฟอนนะเอาแล้วเริ่ม turn ที่3ดอกนี้โรส้มหายไปแล้วขอสับหน่อยแล้วกันและเรียบร้อยโบลอสเขาลงไปนอนแล้วเนี่ยครับแล้วเกรวิน turn ที่3 turn นี้เนี่ยไม่ stun แล้วนะครับเข้าไปทำการลูกเตะวายุสลาตันดอกนี้เอาแล้วชีบะทำการไล่โจมตีไปที่ด้วงแล้วมาแล้วจังหวะนี้ไล่โจมตีไปไล่โจมตีมาแล้วไปเลยครับ ulti ทำการหมัดฮุกอาชูราใส่ไปฮะแล้วชีบะทำการไล่โจมตีหนึ่งทีด้วงผมติดสถานะบ้าคลั่งแล้วนะครับจังหวะนี้ไร้การควบคุมแล้วเอาเลยฮะเข้ามาลูกเตะวายุสลาตันแล้วยังไงเข้าไปทำการไล่ ulti ด้วงไปเลยครับต่อยมาหนึ่งทีซัดมาอีกหนึ่งทีฮะ เอาแล้วสวนกลับมาเหมือนกันนะครับทางฝั่งของพี่ RyuZaki แล้วเรียบร้อยปู่บอมผมลงไปแดนแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้สวนไปเหมือนกันนะ120,000ครับ และเรียบร้อยโซนิกผมไปหวั่นแล้วนะครับจังหวะนี้เอาเลยครับ5-2แล้วฮะแล้วจังหวะนี้ตัวเป็นจักรกลปาดมาติดสถานะฟอร์แล้วนะครับสำหรับด้วงอาชูราคาบุโตะของผมอะ เอาแล้วแล้วไปแล้วนะครับลูกเตะวายุสลาตันดอกนี้ก็ยังไม่เข้าฮะและเตะติดกระดูกหักสีทองไปเอาแล้วจังหวะนี้ต่อยไปที่อัศวินจักรกลแล้วเรียบร้อยลงไปแล้วเนี่ย เอาแล้วทำการไล่โจมตีไปไล่โจมตีมา ไล่โจมตีไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ด้วงยังไงไปเลยครับเก็บหรือเปล่าดอกนี้เก็บได้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยเก็บด้วงเอ้ยเก็บเกรวินไปแล้วจังหวะนี้ด้วงเขาสวนกลับมาโอ้โหเกือบตายอ่ะเอาแล้วแล้วสวนกลับไปเหมือนกันครับดอกนี้แล้วเรียบร้อยอ่ะเอาเลยครับผมจังหวะนี้เหลือ2-2ยังไงท่านผู้ชมด้วงผมเก็บไปถึง3ตัว เอาเลยครับจังหวะนี้เข้าไปลูกเตะวายุสลาตันและเหยียบหัวลงมาแล้วจังหวะนี้ไล่โจมตีไปตีดูหาสีทองฮะเอาเลยครับจังหวะนี้ด้วงผมจะเก็บได้หรือเปล่าแล้วโอ้โหยังไม่ตายฮะเลือดเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเอาเลยครับจังหวะนี้ใครจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะแล้วไปอีกทีครับต่อยไปอีกทีติดไม่ย่อท้ออีกนะโอ้โหท่านผู้ชมเอาแล้วเฮลไฟเฟรม ulti สวนกลับมาเอาแล้วด้วงผมติดสถานะเผาไหม้และสวนกลับไปดอกนี้แล้วเรียบร้อยอะยังยืนไหวหรือเปล่าด้วงผมและเรียบร้อย ยืนไม่ไหวนะครับติดสถานะเผาไหม้โอ้โหถ้าด้วงผมได้สวนอีกทีนึงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ชนะเนี่ยครับโอ้โหแต่ยืนมาได้ถึงตอนนี้นี่เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเป็นการต่อสู้ที่มันจริงๆนะสำหรับการต่อสู้ระหว่างของผม Pandaman กับคุณพี่ RyuZaki นั่นเองนะครับซึ่งทีมถึกเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครครบเนี่ยสามารถไปลองเล่นกันในดวลเรียลไทม์ได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอนั่นเองสำหรับในดวลเรียลไทม์นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำการรีวิวด้วงของผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าด้วงตอนนี้ผมเนี่ยพลังอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมก็ทำการปั้นมา2วันได้แล้วท่านผู้ชมพลังที่3 ล้าน2นะครับเลือดอยู่ที่6ล้านนั่นเองนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยกลัวมันจะยาวเกินไปนั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปรีวิวในคลิปหน้าเนี่ยอย่าลืมที่ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับส่วนนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย